พรรัตนพันธ์
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนางสาวปฐมวรรณเอี่ยมศรี
ศรี
และกับผมนายธีรวัฒน์มนุกูล
ผู้ตัดสินที่สาม
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ สี่ ของการแข่งขันปันจักสีลัตชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งวันนี้ก็เป็นการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ มีทั้งหมด สามสิบสี่ คู่ด้วยกันค่ะ
และวันนี้นะครับก็มีของรางวัลมาแจกอีกเช่นเคยเป็นรถจักรยาน
อาจารย์จำลองแสงชัยศรี
ท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามารับชมกันเลยนะครับ
ประธานผู้ตัดสิน
เปิดฉากด้วยน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบ กิโลกรัมหญิง เป็นการพบกันระหว่างนางสาวสุภาวดี สุขอนันต์ จากสพลสมุทรสาคร พบกับนางสาวปาสินี ภูเดช จากสพลตัง ในเกมนี้สพลตัง โชว์ฟอร์มเหนือกว่า สามารถเอาชนะสพลสมุทรสาครไปได้ รุ่นน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบ กิโลกรัมชาย เป็นการพบกันระหว่าง นายมะซอฟีวานิ จากจังหวัดปัตตานี พบกับอาสาสมัครทหารพราน โยธิน ปันแก้ จากกองทัพบก คู่นี้เกมสูสีกันมาก ต่างฝ่ายต่างบุกทำคะแนน แต่นายมะซอฟีวานิออกอาวุธได้ดีกว่า จึงสามารถเอาชนะและผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปได้ รุ่นน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบห้า กิโลกรัมหญิง เป็นการพบกันระหว่าง นางสาวลุจิลา วงศรีวอ จากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตชัยภูมิ พบกับนางสาวศาสนี มามุ จากสถาบันการพละศึกษา วิทยาเขตยะลา ในคู่นี้สูสีกัน แต่เป็นฝ่ายสพลยะลา ที่โชว์ฟอร์มลีลาเด็ด เอาชนะสพลชัยภูมิไปได้ ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ รุ่นน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบห้า กิโลกรัมชาย เป็นการพบกันระหว่าง อาสาสมัครทหารพราน อัครพร แก้วสะอาด จากอิงคยุทธบริหาร พบกับนายอนันต์และแม่ จากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตยะลา ผลการแข่งขันในครั้งนี้ อาสาสมัครทหารพราน อัคราพร จากอิงคยุทธบริหาร เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ รุ่นน้ำหนักไม่เกิน หกสิบ กิโลกรัมหญิง เป็นการพบกันระหว่าง นางสาวแคทริยา แสนอุบล จากสพลชุมพร พบกับนางสาวนพวรรณ แท่นทิพย์ จากจังหวัดสมุทรสาคร ผลการแข่งขันในครั้งนี้ สพลชุมพร เอาชนะไปผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ รุ่นน้ำหนักไม่เกิน หกสิบ กิโลกรัมชาย เป็นการพบกันระหว่างนายธนโชติ อิททิ้งจากศรีตรัง พบกับนายวุฒิชัย หงคำดีจากกองทัพบก ในคู่นี้เกมการแข่งขันดุเดือดแม่นยำ สุดท้ายกองทัพบกสามารถเอาชนะศรีตรังไปได้ รุ่นน้ำหนักไม่เกิน หกสิบห้า กิโลกรัมหญิง เป็นการพบกันระหว่าง สิริขวัญวรรณโชติจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยพบกับฮามิดะชัยสงคราม จากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตสุโขทัย คู่นี้สิริขวัญอาศัยรูปร่างที่สูงใหญ่เอาชนะสาวจากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตสุโขทัยไปได้ และผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ พอใจกับผลการแข่งขันในวันนี้ยังไงบ้างครับ
ถามว่าพอใจไหมพอใจค่ะ เพราะว่าเราก็ได้ทำเต็มที่ฝ่ายหนึ่งก็ทำเต็มที่ค่ะ ผลออกมายังไงก็ยอมรับการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ
แล้วมีการเตรียมตัวในรอบต่อไปยังไงบ้างครับ
ก็คงต้องฝึกฝนมากแล้วก็เก็บประสบการณ์จากการแข่งครั้งนี้ไปใช้กับการแข่งครั้งหน้าที่จะเกิดขึ้นค่ะ
แล้วตั้งความหวังกับรายการนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
ตั้งความหวังอะค่ะก็อยากจะเข้าชิงทองอะค่ะ แล้วก็แบบก็เออมันมันก็แบบเหมือนความหวังเราก็เป็นจริงอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้ก็ได้ผ่านเข้ารอบไปชิงทองแล้วค่ะ รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ต้องแบบต้องขอบคุณจังหวัดชัยภูมินะคะที่จัดการแข่งขันครั้งนี้เกิดเกิดขึ้นอะไรเงี้ยให้เราแสดงความสามารถแบบปันจักสีลัตอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้ทุกคนได้รู้จักกีฬาปันจักสีลัตมากขึ้นค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
รุ่นน้ำหนักไม่เกิน หกสิบห้า กิโลกรัมชาย เป็นการพบกันระหว่างนายมาไซนี่สะแมมันจากสพลยะลา ฝ่ายแดงพบกับนายสิริลักษณ์บัวสว่างจากศรีตรังฝ่ายน้ำเงิน ในรุ่นนี้ทั้งสองต่างฝ่ายต่างผลัดกันออกอาวุธทำคะแนน แต่ฝ่ายสิริลักษณ์บัวสว่างที่ออกอาวุธได้เข้าเป้าแม่นยำกว่าทำให้เป็นฝ่ายเอาชนะและผ่านเข้ารอบต่อไปได้ รุ่นน้ำหนักไม่เกิน เจ็ดสิบ กิโลกรัมหญิง เป็นการพบกันระหว่าง นางสาวเกศินีบุญจีนจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย พบกับนางสาวปนัดดาทองสุขจากสถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตชุมพร ผลการแข่งขันสพลชุมพรโชว์ฟอร์มได้เหนือกว่าสามารถเอาชนะไปได้ รุ่นน้ำหนักไม่เกิน เจ็ดสิบ กิโลกรัมชาย เป็นการพบกันระหว่างนายอนุพัฒน์ลาลำจากศรีตรังพบกับนายทศพลเหมเสะจากสถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตชุมพร คู่นี้ลีลาสูสีกันต่างเร่งทำแต้ม แต่สุดท้ายก็เป็นสพลชุมพรที่เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ รุ่นน้ำหนักไม่เกิน แปดสิบ กิโลกรัมชาย เป็นการพบกันระหว่าง อาสาสมัครทหารพราน สุวัฒน์ จงจุ้ย จากกองทัพบกพบกับ นายอนันตศักดิ์ศรีสกุลจากสถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตชัยภูมิ คู่นี้ชกกันดุเดือด ออกอาวุธสูสีกัน แต่เป็นฝ่ายสพลชัยภูมิ ที่พลาดท่าให้กับกองทัพบกไป รุ่นน้ำหนักไม่เกิน แปดสิบห้า กิโลกรัมชาย เป็นการพบกันระหว่างนายลักษณ์ ศักดิ์ภูเขียว จากสถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตชัยภูมิ พบกับ นาย มาฮันซัน ซาอิ จากจังหวัดปัตตานี คู่นี้ต่างฝ่ายต่างผัดกันลุกผัดกันรับ แต่สุดท้ายสพลชัยภูมิ เป็นฝ่ายเอาชนะไปและผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ครับ แล้ววันนี้ผมก็ได้มาอยู่กับนักกีฬาที่เข้าชิงเหรียญทอง กีฬาปันจักสีลัตนะครับ ครับ เรามาสัมภาษณ์กันเลยนะครับ รู้สึกยังไงกับชัยชนะในครั้งนี้บ้างครับ
ครับรู้สึกดีครับที่ชนะในจังหวัดของตัวเองครับ
ครับ แล้วมีการเตรียมตัวในการแข่งขันแมตช์ต่อไปยังไงครับ
โอ้จะพักผ่อนให้เพียงพอครับดูแลการบาดเจ็บเลย
ครับ แล้วตั้งเป้าหมายกับรายการนี้ยังไงบ้างครับ
ว่าจะเอาเหรียญทองมาให้ได้นะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ วันนี้นะครับ แล้วก็มีบรรยากาศของกองเชียร์และความคิดเห็นของกองเชียร์มาฝาก เข้าไปชมกันเลยครับ ว่ากองเชียร์แต่ละท่านจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ครับ ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อกมลรัตน์ชำนาญคณะศึกษาศาสตร์ปีสี่ค่ะ ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ
นางสาวทองเพียรนิ่งเขตสงฆ์ชื่อเล่นชื่อเบลค่ะ
ครับ แล้วเคยดูกีฬาปันจักสีลัตมาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่เคยค่ะ เพิ่งเคยมาดูที่นี่แหละค่ะ
ไม่เคยเหมือนกันค่ะ
ครับ แล้วเป็นยังไงครับ กีฬาปันจักสีลัตสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ แล้วก็ดูง่าย แล้วก็กติกาไม่ยุ่งยากค่ะ
สนุกค่ะ สนุก
ครับ แล้วถ้า เกิดมีแบบเขาจัดอีกครั้งหนึ่งจะมาดูอีกไหมครับ
มาค่ะ
มาค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อช็อปเปอร์ครับผม
ครับ เคยดูกีฬาปันจักสีลัตมาก่อนหรือเปล่าครับ
ก็เพิ่งเคยดูครั้งแรกนะครับ ที่มาจัดที่เมืองชัยภูมิแห่งนี้แหละครับ เป็นครั้งแรกครับ
อ๋อครับ แล้ว เป็นยังไงครับ กีฬาสนุกไหมครับ
ก็สนุกดีครับ เป็นศิลปะการต่อสู้ แบบไทยๆอีกอย่างหนึ่งครับ และเป็นการ ช่วย ให้การกระตุ้นเศรษฐกิจของบ้านเราครับที่มาจัดชัยที่เทศบาลเมืองชัยภูมิแห่งนี้ครับ
ครับสำหรับวันนี้ได้เสร็จสิ้นการแข่งขันลงแล้ว วันพรุ่งนี้ไม่มีการแข่งขัน จะมีการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ ในวันที่ สอง เมษายน ท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาให้กำลังใจนักกีฬาได้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ